เอาละครับท่านผู้ชมครับก็กลับมานะครับกับเกมซี่โครงหมูนะครับย่างซี่โครงหมูย่างแล้วนะครับมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านี่เราอยู่ภาค2นะครับเราเล่นแบบ ธรรมดานะครับ normal ปานกลาง ซีน อะไรวะน่ะ นี่อะไรนักโทษเหรอ อ้าวผู้ตรวจมาแล้วนะครับผมว่าเป็นนักโทษแน่เลย please ขอความช่วยเหลือ อัปโหลด นั่นไงมาหรือเปล่า อาจจะโอ้ไม่เสียงผีมัน โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ เอา มึงสอบ security ผ่านมาได้ไงวะเนี่ย อัปโหลด complete มาแล้ว อย่างเท่เลย โอ้โหหน่วย รบพิเศษ ลูกซองมีแต่คนเล่นลูกซอง ทำไมต้องมีลูกซองวะเนี่ย โอ้โหไม่เคาะประตูซะด้วย โอเคนี่ตัวเราเหรอ เดี๋ยวทำไมแก่จังเลยอ่ะเฮ้ย นี่มันภาค2แล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่คือภาค2นะครับ มีข้อความเข้านะครับ จากฟ็อกนะครับ นักล่า ไปที่คุกนั่น จากข้อมูลที่ได้มาแล้วก็ อะไรเนี่ยบล็อก ทางมันล็อกขอให้โชคดีประมาณนั้นนะครับผมอ่านไม่ออกเรียบเรียงไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไร นะครับตรงนี้มีประตูอยู่นะประตู เดี๋ยวเดินรอบๆนะครับเผื่อมีอะไรเนาะเรามีลูกซองนะครับกับปืนพก10 นัดเองเหรอเฮ้ยปืนพกกระสุนไม่จำกัดครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเรายิงได้ไม่อั้นเลยนะครับไปเอากระสุนมาจากไหนมาเนี่ย ยิงรัวซะด้วย อ้าว แต่ damage แม่งอย่างน้อย <laughs> damage แม่งน้อยจังเลยอ่ะ เฮ้ยใครวะเอ้ยโอ้ย <laughs> มันปิวเลยเอาอีกคนเอา <laughs> ไหนจะมาอีกไหม อ่ะจะ เราต้องไปทางไหนครับท่านผู้ชมทางนี้มีอะไรนะครับมีโน้ตนะครับ อะไรเนี่ย translate บอก กำลังจะบอกมาเร็วนี้ นะครับหน่วยสวัสด นะครับ ไม่เยี่ยมที่จะ มีเวลาเตรียมการนะครับล็อกประตู น่าจะรู้ข่าวแล้วนะครับมารู้ที่หลังงั้นเหรอ โอเคเดี๋ยวนี้อะไรอะ กระสุนปืนลูกซองนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้ต้องเปิดก่อนไหม เปิดแล้วโอ้โหต้องเปิดก่อนนะครับประตู แบบไม่ต้องใช้คีย์นะครับ ใครก็เปิดได้นี่หว่าไม่ต้องใช้คีย์นะครับเราเจอปืนนะครับท่านผู้ชมเจอปืนSMR หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ SMG นะครับ เก็บมาเยี่ยมนะครับลูกซองเราละอ๋อยังอยู่ดีนะครับ278นัดเลยทีเดียวโอ้อย่างเยอะ นี่อะไรวะเนี่ย ใช้มีดเหรอ อ้าว เดี๋ยวเรามีดมาแต่ไหน อ๋อตอนระยะประชิดนะครับ ถ้าเรา ต่อสู้ในระยะประชิดเราก็น่าจะใช้มีดนะครับทางนี้ไปไม่ได้นะโอเคนะครับ งั้นก็ต้องไปทางนี้แหละครับ เดี๋ยวอยากเล่นลูกซองมันปิวดีนะครับนั่นไง ปังโอ้มันต่อย เรา สาวโศกตักอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมันมีปืนโอ้ยมันแม่นซะด้วย แม่นนักเหรอ <laughs> แม่นนักหรือไง เก็บ <laughs> น้ำหนักมึงเบามากเลยเนี่ยฟิสิกส์นะครับ ไม่ต้องปวดหัวครับใครเรียนฟิสิกส์อยู่ก็มาเล่นเกมนะครับจะเข้าใจกฎของฟิสิกส์นะครับ อะไรเนี่ย ปฐมพยาบาล med kit นะครับ bandage นะครับระดับ ธรรมดาหรือเปล่าอ๋อตรงนี้กดได้ครั้งเดียวนะครับโอเคเหมือนกับภาคแรกเลยนะครับ โอเค แต่รอบนี้เรามาเล่นเป็น หน่วยสว่านนะครับหน่วยจู่โจมนะครับเพื่อมาช่วยตามคำขอของนักโทษนะครับว่าโดนน่าจะโดน นะครับ เฮ้ยสองตักก่อนน่าจะโดน เอาไปทำอะไรสักอย่างนะครับนักโทษนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้ดีกว่า มีโน้ตอยู่นะครับโน้ตโอ้โหอย่างยาวเลยนะครับไม่อ่านนะครับเราเล่นต่อไปนะครับ ผมจะไม่แปลเนื้อเรื่องนะครับเพราะมันมีแต่โน้ตครับเนื้อเรื่องดูที่ การเล่นของผมก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะเก็บปืน เอาอะไรดีอะ โอ้โห แมกนัมซะด้วย แมกนัมกับเดี๋ยวนึงนะ แมกนัมกับอันนี้ผมเลือกแมกนัมดีกว่าท่านผู้ชม ผมว่ามันแรงนะครับ แรงเวอร์บอกเลยนะครับปืนกลเราไม่ค่อยใช้นะครับ มันกว่าจะตายมันนานนะปืนกลน่ะ ว่าแต่เลือดเราเอาเติมไม่เต็มนะครับแต่ก็ต้องเก็บอีก ฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดปฐมพยาบาลเข้าไปนะครับ ให้มันสุดๆนะครับ แล้วออกมาทางไหนวะเนี่ย โอ้โหไฟสปอตไลท์มันแสบตาซะจริงๆนะครับเรามาที่กล่องก่อนหาที่กำบัง เดินสำรวจให้ทั่วนะครับทั่วที่ทั่วแดน นะครับเดี๋ยวนะประตูเปิดไม่ใช่มัน render นะครับตรงนี้เปิดไม่ได้โอเคประตูสีแดงนะครับ เราก็ขึ้นไปทางนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม มีอะไรเนี่ยเอาแม่งปิดน่าจะนั่นไงมาแล้ว ลุมกินโตกูแน่นอน มึงก็เล่นก่อนได้ไหมเล่าจริง auto ทำไมเนี่ยอยาก มีปืนเหรอ มีปืนเลยฮะ นี่ยิงแขนสโลแขนโอ้โหแขนหลุดเลยนะครับถึงกับหลุดอะไรเฮ้ยยิงก็ เดี๋ยวนึงครับผมเสียงดังเกินไปนะครับ โอ้โหเดี๋ยวยิงไปโอ้ยมันเยอะซะเกินเยอะเยอะนักหนา ตายยังตายยังเฮ้ย แทงศกตักเดี๋ยวคุณศกตัก ศกตักนะครับคนเรามันต้องเจอศกตักโอ้มันต่อย หัวแตก ยิงลูกซองโอ้ไม่ตายนัดหนึ่งนะครับกำลังดีเลยนะฮะ ยิงมาอะไรเรา โอ้เหลือ30 นัดเดี๋ยวนึงมันวิ่งตามหลังแล้ว อย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อยมันไม่ดีต่อสุขภาพและร่างกายของข้าพเจ้าอย่างยิ่งนะครับเอาจบแล้วเหรอโอเค จบแล้วนะครับเราก็ไปกันต่อนะครับ reload ring กัน นะครับเรามีปืนพกอยู่ไม่เป็นไรหรอกครับโอเค ลูกซอง กระสุนลูกซองนะครับ กระสุนลูกซองแล้วก็ กระสุน SMG นะครับแต่ปืนเราไม่มีนะครับอันนี้อะไรเนี่ยโน้ตแล้วเหรอ โน้ตบอกว่าหลังจากที่ บอกหลังจากที่เจ้าทีเซียนะครับ บอกกับพวกเรานะครับพวกเราก็ไม่ทำอะไร ไม่ทำให้เรากังวลแล้วนะครับว่าจริง น่าจะสำเร็จทุกเวลานะครับ พวกเราต้องการที่จะ พักผ่อนเหรอ ช่างนะครับแปลไม่ออกแล้ว โอ้ยโทษทีนะครับ น่าจะ วางแผนกันนะครับวางแผนกัน หนีไม่ใช่ขอความช่วยเหลือนะครับ อุ้ย18 บวกนะเนี่ยนะครับ ว้า ยิงอะไรอ้าวกูยิงอะไรก่อน นะครับขอบคุณสำหรับกระสุนนะครับแล้วก็ปืนหรือเปล่าวะเนี่ยโน้ตเหมือนกันนะครับ พวกเขาบอกว่ามิกกี้ เจอกับดักนะครับ พวกเขาส่ง ไป โดน นักล่านะครับหอบไปนะครับ จับตัวไปนั่นแหละนะครับแต่ว่า ภายในนั้น ประมาณว่า มันน่ากลัวอะไรประมาณนั้นมั้งครับไม่ ไปไม่ออกนะครับ <laughs> ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพวกเรามาเพื่อเครูนะครับ มันชื่อเกมไม่ได้ชื่อว่าซี่โครงหมูนะมันแปลว่าการฆ่านะครับ ใช่ไหม อย่างนี้แหละนะครับ วิ่งมาอย่างนี้ก็ มึงเอ้ยเกือบโดนพลันช์นะครับ ดีนะไม่ใช่ไซตามะนะครับเป็นถ้าเป็นไซตามะ ก็น่าจะจบเกมนะครับ ไปทางไหนต่อเนี่ยมีทางเราพอดีโอ้โหยิงตีนลอยเลย ยิงเอ้ยสกตักนะครับภาษาอีสานวันละคำนะครับสกตักว่าสก เอาเข่าแทงที่ท้องนะครับให้จุกเลยนะอันนี้ม่องเลยนะครับอันนี้ม่องเลยนะครับม่องนะเจ โอ้โหลูกกระสุนเราไม่มีเลยเราได้อะไรมา มีอะไรบ้างเนี่ย เอาไม่มีอะไรนะครับไปกันต่อนะครับประตูไหนเปิดวะ กระสุนยังมี14นัดไม่ใช่ตรงนี้นะครับตรงไหนเอ่ย ตรงไหนนะครับที่เราพลาดหรือเปล่า ตรงนี้โอ้โหมาแล้ว ยิงโอ้โห <laughs> สโลว์ ติดกำแพง บินติดกำแพงเลยงั้นเหรอ แหม ดูดีดิ <laughs> โอเคประตูนี้เปิด ยิงแบบนัดเดียวสควอตไปเลยเข้าที่หัว เข้าที่หัวเข้า <laughs> มึงปิวแล้วกูรู้ว่าเลย เฮ้ยอย่าปิวอย่างนั้นดินะครับมันไม่ดีเลยมันตลก <laughs> มันตลกนะครับ โอเค มา save เกมแล้วนะครับผมช่วงนี้นะครับมีประตูสีแดงมีคนมา ก็ เอ้าเพื่อนเราเหรอ เฮ้ยเพื่อนเรา เรามี support ท่านผู้ชม เรามี support นะครับมี med kit จะเก็บไว้ก่อนนะครับเลือดเราเยอะนะครับมีข้อความมา จากพวกแล้วพวกเราส่ง หน่วยสนับสนุนไปแล้วนะครับประมาณนั้นก็มาแล้วนะครับโอเคไปเพื่อน ทำไมมันแต่งตัว เอ้ยใครมาแล้วทีนี้ น่าเจอปัญหาแล้วครับท่านผู้ชมเราโดน หวานล้อม ยิงมันก่อนยิงไม่โดนอ้าวมึงยิงโดนซะงั้นเพื่อนกู อะไรเอาเอ้ยเพื่อนอันนี้ศัตรู ดีกระสุน reload กระสุนก็ไม่ได้เนาะ13นัดเอาเพื่อน ทำเพื่อนกูเหรอ อย่าทำเพื่อนกูเดี๋ยวกูมีเพื่อนเอา โอ้โหเพื่อนเป็นคนปิดฉาก ไม่เท่เลยกู นะครับเพราะฉะนั้นเติมเลือดนะเอายังไม่จบนี่หว่า อย่างนี้แหละ เฮ้ยนายก็ใช้ได้เหมือนกันนี่ ไม่ธรรมดานะ อะไร อ้าวเดี๋ยวได้อย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกู นะครับเพื่อนเราดูหลังให้นะครับ cover นะครับเหลือกระสุน6นัดโอ้โหมึงโดดฟันเพื่อนกูมึงโดดตีเพื่อนกูขนาดนั้นได้เลยเหรอ ลูกซองครับ ไปอยู่ไปอ้าว ยิงไม่โดนนะครับ อะไรฮะโอ้โหไม่โดนเดี๋ยว อ้าว ยิงมันนะครับประตูก็เปิดให้เราแล้วนะครับเพื่อนเราอยู่ไหมยังอยู่นะครับเก็บ โอ้โหไม่น่ากดใช้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นปืนสั้นเหรอท่านผู้ชม มันจะตายในกี่นัดกันนะ save เกมอีกแล้วนะครับนั่นเพื่อนเราหรือเปล่าหรือว่า ยิงลูกโอ้อ้าวโห โอโต้มึงถึกมาก ปิวสักทีเฮ้ยใครวะเนี่ยโอ้โหหมาเพียบ โอ้ ยิงอย่างนี้แหละเข้าหัวนะครับยิงที่หัวนะครับเจ็บที่ตัวนะครับ โอเค ฉีดเข้าไป นะครับเอาแล้วกูฉีดทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เอาโอ้โห กินสมองแล้วมั้งเนี่ยนะครับไม่เป็นไรครับเราให้โอกาสเสมอมานะครับ ให้โอกาสตัวเองเสมอนะครับไม่เคยให้โอกาสคนอื่นเลยนะครับให้แต่โอกาสตัวเองนะครับบ้าจริง พูดอะไรวะเนี่ยนะครับ มีลูกซองนะครับตรงนี้มีทางลงไปนะครับตรงนี้ไปได้น่าจะเป็นห้อง วิทยุเหรอเอ้ยระเบิดระเบิดท่านผู้ชมมันคือระเบิด มันอยู่ใกล้ๆกับปุ่มโอ้โหเดี๋ยวโอ้มันต่อยมึงต่อยกูทำไมวะ อย่าต่อยเพื่อนกูอย่า โอ้โหโกโจ จนกว่ามึงจะตายเดี๋ยวโกโจอะไรวะไม่เกี่ยวกับจาน นะครับ จะไม่กล้าใช้หลุมดำนะครับย้อนเวลาอ้าวนั่นมันโกโจนะครับ เอาล่ะแต่เรามีลูกซองนะครับเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย นะครับลองมาใช้ SMG ก่อนนะครับ SMG ยิงเลยโอ้ยแป๊บเดียวตายเลยหรือเพื่อนจะเรายิงวะประตูที่เปิดได้เหรอโอเคมีทางไปนะครับ โอ้ยใครยิงกู อย่ามาชอบ อาจจะ <laughs> อย่านอนอย่างนี้ดิมันน่ากลัวนะเปิดได้ไหมตรงนี้ไม่ได้นะครับเป็นที่สปอน <laughs> กูรักสงสาร มึงกูรักสงสารมึงจังเลยเนี่ย มีข้อความมาใหม่เดี๋ยว เปิดมามึงเจอเปิดมามึงเจอเปิด นะเรียงตัวเลย นะครับ โอ้โห ถ้าเห็นคนคนนี้ให้วิ่งหนีซะนะครับน่าจะเป็น โจทย์เรานะครับ ที่เราต้องใช้กระสุนหนักๆยิงนะครับ ซึ่งเรามีลูกซองอยู่เต็มแม็กซิมัมแล้วนะครับ พูดเราถึงอยากกินมั่มเลยนะครับ โอเคทางนี้เฮ้ยใครวะใครร้อง ใครร้องใครโอ้โหเฮ้ยมันมาเนี่ยยิงมันกระจุยกระจายเลยตอนนี้ นะครับทางนี้เปิดได้หรือเปล่านะครับ นะครับหัวงอกไปแล้วนะครับหัวงอกก็ยังมา ทำหน้าที่นะครับ เพื่อประชาชนนะครับ อย่าบอกกว้างๆแบบนี้น่าจะเจอแล้วเหรอครับแน่นชุดเนี่ยนะครับหนักชุดกูว่าละมาจริงด้วยนะครับ เรามี SMG จริง ปาดก็ตายแล้วนะครับ ไหน เออ เออ อย่างนั้นแหละ เออ นะครับ โอ้เดี๋ยวหลบกระสุน <laughs> เพื่อนยิง เพื่อนเรายิงนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แม่งลอยขึ้นเลย เอออย่ามาแย่งกันยิงดิวะ เออโอ้โหมันต่อยครับ มันต่อยนะครับ เออ สปอนแต่ที่เดิมเนาะ เอ้ยเอ้ย เออ โอเคครับ เราผ่านมาแล้วนะครับ ไปกันต่อนะครับผม ถ้าตายมันน่านอนมากเลยเนี่ย เราเตรียมลูกซองไว้ก่อนนะครับ เพื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โอ้ มันต่อย โอ้โหหัวระเบิด ตุ้มตามเลยนะ ไหน อยู่ไหนจ๊ะ เปิดประตูดู โอ้โห อุ้ยเกือบ โอ้ยมึงก็ฟาด อย่างนั้นเลยนะ เฮ้ย ตรงนี้เปิดได้เหมือนกันนะครับ ที่ spawn เหรอ ที่ spawn จริงซะด้วย เดี๋ยวเพื่อนไม่ต้องตามมา เอ้ยไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า มึงใคร เออ แล้วเพื่อนกูไปไหนวะ <laughs> แล้วมาติดประตู มาปิดประตูอย่างงี้มันไม่ดีนะ โอเค ฉันเตรียมลูกซองก่อนก็แล้วกัน จอทีวีซ่านะครับ มันไม่ drop อะไรให้เลยนะ เจ้ากิกกี้เนี่ยครับ อย่าบอกนะว่า อ๋อ นั่นครับ นั่นแหละครับ ที่บริเวณกักขังนะครับ มี เอาเดี๋ยวกูไม่ได้จะกด กูไม่ได้จะกดใช้ med kit อะไรอ่ะ ทางนี้คือ โอเคครับ ผู้คน complex นะครับ หาห้องควบคุม ก็นั่นก็คือห้องนี้นะครับผม โอเค นะครับรู้เรื่อง ประตูนี้น่าจะไปไม่ได้นะครับ เพราะมันขึ้นสีแดงนะครับ นะ ไหน มีใครอยู่ไหม มีใครดูแลอยู่ไหม นะครับ เปิดประตูดูสิ แชวบ เอ้า แล้วมึงกดอะไร <laughs> แล้วมึงไปดึงอะไรแรงขนาดนั้นแล้ว ยังไงดีทีนี้ ก็ไปกันต่อแหละครับ มีโน้ตเขียนไว้ว่า Rumor อยู่หรือตายนะครับ ในคุกนั่นนะครับ จริงจังอะไรวะเนี่ย เพื่อนด็อกเตอร์อะไรสักอย่างช่างเถอะครับ น่าจะเป็นคำใบ้นะครับ แต่ผมไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับ ไม่เป็นไร เราไปที่อื่นก็ได้นะครับ น่าจะมีประตูที่เราไปได้ โอ้โห อย่างเช่นแน่นชุดเหรอแน่นแน่นเหรอแน่นแค่ไหนอะแน่นแน่นแค่ไหนกัน โอ้โห มันวิ่งมันวิ่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมันวิ่งตาม มันวิ่งตามท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีโหลดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันเอาจริง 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 เอาระเบิดไปกินไหมล่ะ เอาระเบิดไปกินไหม เอาไปเออเจ็บกันเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเลือดเลือดในอากาศให้วิ่งหนีจริงด้วย ได้วิ่งหนีจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้ยยิงไข่ <laughs> เฮ้ยอย่าโอ้ยต่อยกูก็โดนโดนยิงไข่นี่ละมึง เออ นอนไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรตรเรียบร้อยนะครับ นอนทีละคนสองคน เอามีปืนซะด้วยเจอลูกซองนอนไปอีกหนึ่งคน ทางนี้น่าจะไป โอ้โห เดี๋ยวโอ้ยสกตักเลยนะครับ อีกคนอีกคน อาจารย์โอ้โหแม่งต่อยกูก่อนกูเสียเลือดเลยเนี่ย นะครับ โอเค ตรงนี้เอามีคนมาเสียบไม่ใช้มีดเอ้ยสกตักนะครับ มีอีกไหมเข้ามาอีกไหมมา มีคนมาหนึ่งสองสามไอ้ยิงไม่โดนแต่โดนหัวเอาหัวไอ้ท่ามึงหน้ามากเลยอ่ะกระเด็นไปกระเด็นไป มีคนมา กระเด็นไป มีไหมมีลูกซองระยะไกลโอ้โหไม่โดนมันยิงหัวแล้วนะครับ แล้วประตูก็เปิดให้กับเรานะครับ กระสุนรีเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต้อง reload เองนะครับ ทางนี้ไปไหนอ่ะทางอ้อมหรือเปล่า น่าจะเป็นทางอ้อมนะครับ นะ โอเค cutscene ครับผมตึ๊งตึ๊งตึงอ่ะดาวน์โหลดอ้าวแล้วเรามาที่ไหนเนี่ย โอ้โหแล้วมีแท็บ เอ้าแล้วปืนมึงไปเอาปืนมาจากไหนเนี่ยอูซี่มึงไปเอาปืนมาจากไหนตอนไหนกัน งงเลยครับผม โอเคท่านผู้ชมครับผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เกมซี่โครงหมูภาค2นะครับ ก็อยู่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ